สวัสดีค่ะพ่อโก้
สวัสดีครับขวดก่อน ขวดนะ นี่ ใช่ไหม แล้วก็มี กระดาษ นี่ นี่วางนี้ ให้เด็กๆเอากระดาษออก โดยให้เหรียญอยู่ที่เดิม ห้ามจับเหรียญด้วยนะ
ห้ามจับเหรียญด้วยนะ
เอาไหวไหมไหวไหมออกไหมเนี่ยเอาเอากระดาษออกได้ไหมอ่ะ เออ
เอาแบบแรงๆดูสิคะ
แรงๆเลยเหรอฮะ ก็ มันก็อาจจะพอได้นะลองดูไหม ลองแรงเร็วขึ้นอีกมั้ยลองเร็วขึ้นอีก ดูซิ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวให้ทดลองทดทดลองทุกคนทำก่อนมีสถานีสี่ขวด
อ่า
ให้ทดลองกันเลย นะโดยพ่อโก้คิดว่าใช้สักสี่เหรียญเนี่ยกำลังดี มันพอจะไม่ยากไม่ง่ายไม่ยากเกินไป แถวโอเค
โอเคอ่ะเด็กๆลุกขึ้นยืนก่อน อ่าแบบนี้นะคะ
อ่า
ตรงเส้น
เราดึงช้าไปถ้ามันมีวิธีไหมที่ทำให้กระดาษมันหลุดออกไปเร็วกว่านี้ถ้าหาทางทำได้มันน่าจะดีขึ้น วิธีหนึ่งที่คนค้นพบมาคือทำอย่างนี้ เราใช้นิ้วเนี่ยสองนิ้วเนี่ยแล้วตีกระดาษ พอตีไปเนี่ยถ้าเกิดกระดาษมันติดกับนิ้วนิดนึงเนี่ยมันจะตามไปอย่างเร็วเลยลองดูก็ได้ถ้าตีช้าๆเป็นยังไงดูจะตีช้าๆมันก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนิดๆทีละนิดเห็นไหม อย่างนี้ช้าๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าตีช้าๆมันก็จะหล่น มันก็จะไม่สำเร็จใช่ไหม มันต้องตีปุ๊บทีเดียวเร็วๆ ขอบคุณครับ งั้นเราต้องตีทีเดียวตีเร็วๆเลยหนึ่งสองสาม โอ้ยเกือบสำเร็จเกือบสำเร็จเกือบสำเร็จเดี๋ยวทีคราวนี้สาเหตุที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะว่านิ้วมันอาจจะแห้งเกินไปทำให้ไม่ติดเลย
อ่า
วิธีที่ดีอย่าอย่าอมนิ้วนะเดี๋ยวเป็นโควิดกันหมดยกยกตัวอย่างเช่นพ่อโก้มีน้ำดื่มอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาน้ำจากคุณครูนะแต่ว่าให้มันนิ้วมันชื้นนิดเดียว
แต่โชคไม่เอา
ไม่ได้เปียกเปียกโชกไม่ได้เปียกโชกมันจะกระดาษมันจะพังไปเลยใช่ไหมมันต้องแค่กระดาษชื้นนิดเดียวอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงสมมุตินี่น้ำมีมันมีน้ำนี่ไปนิดนึงเนี่ยพ่อโก้แบบเอานิ้วไปแตะไปแตะเนี่ยใช่ไหมงั้นตอนนี้เปียกใช่ไหมเปียกเยอะไปหน่อยอาจจะไปไปตีกับผ้าให้มันชื้นๆเท่านั้นมันไม่หยดแต่ว่านิ้วมันชื้นๆนิดนึงอันเนี้ยมันน่าจะติดดีขึ้นนะลองดีเราตีดูดิ ตรงนี้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสามโอ้มันเริ่มหลุดมาแล้วแต่ว่ายังไม่หลุดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ามาอย่างนี้ ให้มันติดนิ้วมาให้มันติดนิ้วออกมานะโอเคโอเคเดี๋ยวเด็กไปลองดูกันละกัน
อ่าเด็กเรา ขอบคุณพ่อโก้ค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแล้วไปพบกันครับสวัสดีครับ
ไว้พบกันใหม่นะเด็ก